Kampung-Sci Channel นะครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปที่นานะครับมาเจอกับต้นนมแมวนะครับที่มีความสูงประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรนะครับต้นนมแมวตัวนี้ครับจะออกลูกนะครับก็ตลอดทั้งปีนะครับท่านผู้ชมลูกก็จะเป็นลักษณะสองสีด้วยกันนะครับลูกดิบจะเป็นลักษณะสีเขียวอย่างที่เห็นนะครับท่านผู้ชมส่วนลูกสุกไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับจะเป็นสีเหลืองอย่างที่เห็นเนี่ยครับอ่านะมันจะมีสองสีนะครับไม่มีสีอื่นนะครับ ทีนี้เราก็จะมาเก็บนะครับตอนนี้คือต้องระวังนะครับมีทั้งมดแดงนะครับท่านผู้ชมนะครับผมก็ต้องสะบัดสะบัดเพื่อที่จะให้มดแดงออกไปนะครับท่านผู้ชมเป็นลักษณะของลูกนะครับลูกนมแมวนะท่านผู้ชมผมก็เก็บไปเรื่อยๆนะตอนนี้ได้สองพวงแล้วนะครับหนึ่งพวงก็ตกประมาณ ห้าถึงเจ็ด ลูกนะครับท่านผู้ชมหลังจากนั้นเราก็จะมาชั่งน้ำหนักดูว่าลูกนมแมวนะครับแต่ละลูกมีน้ำหนักประมาณกี่กรัมนะครับท่านผู้ชมบางคนยังไม่ทราบนะครับทีนี้ผมก็ชั่งนะครับตะกี้จะมีน้ำหนักประมาณสามกรัมนะบางลูกก็สองกรัมนะครับท่านผู้ชมนะครับทำไมต้องมาชั่งนะครับเพราะเราต้องการทราบด้วยว่าลูกนมแมวเนี่ยครับมีน้ำหนักประมาณกี่กรัมนะครับท่านผู้ชมก็ถือว่าเป็นองค์ความรู้ใหม่นะครับที่ยังไม่มีใครมาทำการศึกษาวิจัยนะครับผลเฉลี่ยที่ผมชั่งแล้วนะครับประมาณ เจ็ดแปดลูกนะครับเฉลี่ยแล้วประมาณหนัก สองจุดหนึ่งสี่ กรัมนะครับส่วนผลที่ยังไม่สุกนะครับท่านผู้ชมก็จะมีน้ำหนักที่น้อยกว่าเพราะว่าผลยังมีขนาดเล็กอยู่นะครับประมาณผลเจ็ดลูกประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง กรัมต่อลูกนะครับท่านผู้ชมลูกสีเป็นสีเขียวตรงนี้ครับไม่สามารถที่จะรับประทานได้เลยนะครับท่านผู้ชมอันนี้คือลูกที่ยังดิบอยู่นะครับท่านผู้ชมทีนี้เราจะมาแกะลูกนมแมวที่สุกไปแล้วนะครับหนึ่งลูกจะเป็นยังไงนะครับท่านผู้ชมทีนี้เราก็จะใช้วิธีการใช้สองมือจับแล้วก็เราจะหักนะครับท่านผู้ชมจะแกะดูข้างในว่าจะเป็นลักษณะยังไงนะครับตรงนี้ที่เราก็แกะเข้าไปแล้วนะครับท่านผู้ชมข้างในก็จะเป็นลักษณะ เปลือกที่หุ้มก็ไม่ได้แข็งนะครับ ข้างในก็จะเป็นขุยๆนะครับเป็นสีออกขาวนวลนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะบีบเมล็ดออกนะครับ ทีนี้เราก็เราดูนะครับสังเกตก่อนนะครับว่าเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม ทีนี้เราก็จะมาแกะอีกเม็ดหนึ่งนะครับว่าจะเป็นลักษณะใกล้เคียงกันหรือเปล่านะก็ก็ไม่ได้แตกต่างครับท่านผู้ชมนะครับข้างในนะครับจะเป็นลักษณะของสีดำนะครับมีเนื้อเล็กน้อยนะครับเราสามารถที่จะรับประทานได้นะครับรสชาติก็อร่อยนะครับท่านผู้ชมรสชาติออกเป็นลักษณะเป็นผลไม้แบบไหนอ่ะก็จะเป็นรสชาติหวานๆนะครับกินได้นะถือว่าผลไม้ตรงนี้ก็มีประโยชน์นะเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวต้องหาว่าคุณค่าทางโภชนาการของการศึกษาวิจัยของแต่ละคนนะครับเนื้อรับน่ารับประทานมากเลยนะครับท่านผู้ชมนะหลายๆคนก็เคยกินตั้งแต่เด็กแล้วนะครับเวลาออกไป ที่นาหรือว่าในหลังสวนหรือว่าที่ไหนก็แล้วแต่ที่มีต้นนมแมวนะครับสามารถที่จะรับประทานได้ถือว่าเป็นผลไม้ที่อยู่คู่กับคนไทยนะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยนะครับคนสมัยใหม่อาจจะไม่รู้จักลูกนมแมวนะครับตอนนี้ผมก็แกะลูกนมแมวออกมาแล้วนะครับคลี่แต่ละเม็ดนะครับผมก็แกะออกมานะครับมันจะแยกส่วนนะหนึ่งเม็ดของลูกนะครับมีประมาณเมล็ดอยู่ข้างในประมาณ เจ็ดถึงเก้า เม็ดนะครับท่านผู้ชมนะครับแต่ละเม็ดนะครับจะมีเนื้อเยื่อที่หุ้มขาวๆใสๆนะครับท่านผู้ชมก็ถือว่าเป็นผลไม้ที่ ควรจะอนุรักษ์นะครับตอนนี้บางหมู่บ้านหรือว่าบางตำบลแถวๆบ้านอาจจะไม่เห็นนะครับต้นนมแมวนะเนื่องจากว่าถูกทำลายไปแล้วบางส่วนนะครับเนื่องจากว่าไม่เป็นที่ต้องการหรือเปล่านะครับเขาก็เลยทำลายนะอันนี้คือตัวอย่างของเมล็ดนะครับผมก็มีการบีบแล้วก็ทำความสะอาดนะก็จะเป็นลักษณะของเม็ดสีดำๆนะครับมีลักษณะแข็งนะครับยาวประมาณ สามถึงห้า เซนติเมตรนะครับสีออกดำนะครับสีแวววาวเลยนะครับถือว่าเป็นเมล็ดที่มีความแข็งก็สามารถที่จะไปเพาะได้นะอันนี้คือเป็นลักษณะของเมล็ดนะท่านผู้ชมนะ ดูแล้วเป็นไงบ้างครับสีสวยใช่ไหมครับท่านผู้ชมนะก็ถือว่าเป็นเมล็ดของเรียวๆยาวๆนะก็ถือว่าเป็นเมล็ดของนมแมวที่ ถือว่าสมบูรณ์นะเป็นเม็ดจากผลที่สุกไปแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ถือว่าเป็นเมล็ดเราสามารถที่จะไปขยายพันธุ์ได้ทีนี้เราจะมาลองขยี้ดูสิว่าเม็ดสองเม็ดตรงนี้ครับมันจะเป็นลักษณะยังไงนะขยี้ไปเพื่อที่จะต้องการให้เนื้อเยื่อที่ขาวๆนะครับดูด ซับเข้าไปนะครับแล้วก็น้ำที่อยู่ในเม็ดนะครับก็ถูกดูดซับผ่านกระดาษทิชชู่นะครับผมก็จะทำความสะอาดแล้วก็เช็ดเช็ดนะก็จะทำให้ได้เมล็ดที่เป็นสีดำลักษณะอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมนะอันนี้คือเป็นขั้นตอนเบื้องต้นในการที่จะทำความสะอาดหรือถ้าไม่ได้ใช้กระดาษทิชชู่นะครับท่านผู้ชมสามารถที่จะเอาในส่วนเมล็ดตัวนี้ไปทำความสะอาดโดยการใช้แปรงก็ได้หรือว่าขยี้ขยี้ไปเรื่อยๆเพื่อที่จะกำจัดในส่วนของ เนื้อนะครับเพื่อที่จะนำเมล็ดไปเก็บรักษาหรือไม่ก็จะไปทำการเพาะนะก็น่าจะได้นะครับท่านผู้ชมอันนี้คือตัวอย่างเมล็ดสามเม็ดนะครับก็จะเป็นลักษณะอย่างที่บอกนะครับนะโดยส่วนตัวนะครับผมก็ชอบกินลูกนมแมวอยู่แล้วนะครับตั้งแต่เด็กนะถึงวันนี้ก็ยังกินอยู่นะในกรณีที่ไปเจอแล้วก็เห็นอนมแมวอันนี้เป็นลักษณะของการทำวิดีโอเพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมเห็นคุณค่าของผลไม้ โบราณนะครับตั้งแต่อดีตถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ